สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แอดมินจะมารีวิวเกมตัวนี้นะ ในแอปของ Royal Casino เนาะ คือเกมตัวนี้แอดก็ยังไม่เคยเล่น เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย อ่านไม่ออกนะคะ เพราะว่าชื่อเป็นภาษาจีนอ่านไม่ออก เดี๋ยวเราเข้าเล่นห้อง เอาห้องระดับสูงแล้วกันเนาะ ถ้าอยากเข้าเล่นได้ทุกห้อง ต้องเป็น วี ไอ พี ห้า ขึ้นไปมั้งประมาณนี้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่เกมกดรหัสสปินเริ่มกดค้าง อันนี้คือเขาแนะนำการเล่นนะคะ จำนวนแจ็คพอต โอเค ใส่ไปเลยเต็มแม็กห้าแสน โอ้โห เต็มเกินไปไหมเนี่ย สองแสน สองแสน เกมที่แล้วนะคะ ได้กำไรมาสี่ล้าน ลองดูว่าเกมนี้จะได้ไหมอ่ะ ใส่ไปสักสามแสน ทำไมภาพมันเป็นเบลอๆนะทุกคน ว่าไหมคะ เนี่ยมันจะเป็นแบบเบลอๆ แล้วมันต้องแบบไหนมันถึงจะชนะเนี่ย <coughs> ยังไม่ได้เลยทุกคน เฮ้ย จะไหวไหมเนี่ย ไม่น่าไหวนะ ไม่น่าไหวทุกคน คือมันเป็นเบอร์เบอร์ยังไงไม่รู้ อ่ะ ลองไปสัก ลงไป อ่ะเนี่ย ลงไปเลยเนี่ย ห้าหมื่น อ่ะ สามหมื่น ในเมื่อเล่นสามแสนแล้วมันจะหมด อือหือ ใส่มาสามหมื่นยังไม่ถูก ตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้หม้อเนี่ยอะไร เอาเลขเนี่ยอะไร เป็นเกมใหม่ที่แอดก็ไม่เคยเล่นนะ เพิ่งจะเข้ามาเล่นเนี่ยแหละ แล้วแบบไหนมันถึงจะถูกรางวัลนะ แล้วเลขนี่อะไร ไม่ได้เลยทุกคน ไม่ได้สักบาท เราออกกันเถอะ <laughs> เพราะมันไม่ได้จริงๆ โอเค พอ เดี๋ยว ลองเข้าดูทอสิ ว่าทอถึงคิวหรือยัง โอ้โห เกมนี้มันต้องรอคิวนะทุกคน เราเอาเกมที่มันไม่ต้องรอคิวดีกว่า เอาอะไรดีอะ เกมนี้ เกมนี้ เกมนี้จะเป็นแนวตั้งนะทุกคน เล่นสักสองช็อตพอ เปลืองชิป ถ้ามันไม่ได้ก็หยุด อย่าฝืนนะคะ สองหมื่น โอ้โห มีความเซ็กคุชีไหมล่ะ ใส่เข้าไปเลย ห้าหมื่น กระจายกระจาย โอ้โห <laughs> แม่หล่อนผ้าหลุดใช่ไหม เขาเรียกแม่หล่อนผ้าหลุด <sighs> ขออภัยนะคะ หาว อือหือ นี่คือแม่หล่อนผ้าหลุด แต่หลุดไม่หมดนะทุกคน แคปไว้ ไม่แน่ใจเอาไปทำภาพปกได้ไหม
สามี ฉันพร้อมแล้ว
อือหือ สามีอะไรล่ะ โอ้โห ไม่ตรงสักที เจ เจ รันไปเลยยาว
นายท่าน มาเล่นสิ
ๆ <laughs> ชุดกลับมาแล้ว ถ้าเกิดเราไม่ได้เนี่ย ชุดก็จะกลับมานะทุกคน ถ้าเกิดเราชนะติดๆกันหลายตา มันก็จะได้ตัวคูณอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็ชักจะง่วง คูณสาม แจ็คพอตไหมล่ะ ไม่ได้ โบนัสไหมล่ะ ไม่ได้ เนี่ย เจเรียงกันสามตัวได้เท่าไหร่ได้แค่หกหมื่น น้อยเหลือเกิน
นายท่าน มาเล่นสิ
ได้ไหม ไม่ได้นะทุกคน นี่คุณผู้ชายน่าจะชอบนะเกมนี้ เซ็กซี่เชียว คนที่ยังไม่เคยเล่นนะคะ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเด้อ โบนัสมาไหม มาไหม อีกอันนึง ขอ มาแล้ว ได้อะไรวะ เอ่อ ให้เราเลือกใช่ไหม คูณสอง คูณสองจุดห้า เอา เอาสิบแล้วกัน คูณสอง ลองดู ได้ free spin สิบครั้งแบบคูณสอง ดูว่าจะได้ไหม ไม่ได้อะไรเลย ได้แสนสาม เหลืออีกหกครั้ง ได้แสนแปด ได้เท่าไหร่เนี่ย อื้อหือ big win big win ได้หกแสน เหลืออีกสี่ครั้ง เหลืออีกสองครั้ง ได้อะไรเนี่ย ก็จะได้อะไรแปลกๆสักหน่อยนะทุกคน ได้ล้านกว่า กลับมาที่ยี่สิบสองล้านเหมือนเดิม โบนัสมาไหม ไม่มา เสื้อผ้า เสื้อผ้า โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปมันยาวไป ใครจะเล่นลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ จะเล่นเกมอะไรเข้ามาเลือกกันเองนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยเด้อ บ๊ายบาย